สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์เล็กๆค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูหอยจ้อเจกันนะคะ มาดูส่วนประกอบค่ะ ส่วนประกอบอันดับแรกเลยนะคะ เราจะเตรียมใบแผ่น ฟองเต้าหู้นะคะ เห็นเพื่อนๆถามเข้ามาเยอะฟองเต้าหู้อันนี้ต้องบอกร้านค้าที่เขาขายว่าฟองเต้าหู้สำหรับห่อหอยจ้อนะคะ เพราะว่าฟองเต้าหู้ที่เราเห็นเขาแฝนขายแล้วเป็นหยิกๆพองๆนั่นอันนั้นเอามาห่อไม่ได้นะคะ อันนั้นต้องแช่น้ำไว้สำหรับผัดค่ะอันนี้คือแบนๆ เตรียมเอาไว้แล้วให้เพื่อนๆหั่นนะคะ ความยาวประมาณสักอยู่ที่ซึ้งนึ่งของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็จะตัดประมาณสัก7 นิ้วคูณ 11 นิ้วค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ให้ตัดตามขนาดซึ้งของที่บ้านและอันนี้ก็จะเป็นเชือกสำหรับผูกอาหารนะคะ เตรียมเอาไว้ค่ะ ส่วนประกอบอื่นๆ เราก็จะมีตัวเต้าหู้นะคะให้ใช้เต้าหู้ชนิดแข็งค่ะ ประมาณ200 กรัม แล้วก็เห็ดหูหนูดำนะคะ ทั้งหมดเนี่ยทั้งเห็ดหูหนูดำโปรตีนเกษตร เห็ดหูหนูขาว และก็เห็ดหอมเนี่ยน้ำหนักให้เพื่อนๆชั่งแบบตอนที่ยังเป็นแห้งๆอยู่ยังไม่ได้แช่นะคะมาดูเห็ดหูหนูดำนะคะ เราใช้ประมาณ50 กรัมค่ะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วหรือใครมีเครื่องปั่นให้ใช้เครื่องปั่นปั่นให้ละเอียดค่ะ เห็ดหูหนูขาว30 กรัม ปั่นให้ละเอียดเช่นกัน โปรตีนเกษตรใช้80 กรัมค่ะ ปั่นให้ละเอียด เห็ดหอมใช้50 กรัมค่ะ ให้หั่นเป็นเส้นๆอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ตัวแครอทให้ซอยเต๋าเล็กๆนะคะลูกกลางๆก็ใช้ประมาณเศษ1/4ลูกค่ะ เกินๆนิดๆได้ค่ะ แล้วก็วุ้นเส้นแช่น้ำให้นิ่มนะคะ ใช้ประมาณ30 กรัมค่ะ หั่นเป็นท่อนเล็กๆ แล้วมาดูส่วนประกอบอื่นนะคะ ก็จะใช้ตัวแป้งข้าวเจ้า 5 ช้อนโต๊ะ แป้งมัน 2 ช้อนโต๊ะค่ะ เราจะปรุงรสด้วยตัว ซอสเห็ดหอมค่ะ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำมันงา 3 ช้อนโต๊ะ พริกไทย 1 ช้อนชา ปรุงรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายนะคะ ใช้ประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเกินๆหน่อยหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราไปทำกันค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะผัดเห็ดหอมที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ ให้หอมก่อนนะคะ ผัดเห็ดหอมเสร็จแล้วนะคะ เรามาเริ่มปรุงไส้ของหอยจ้อค่ะนำเต้าหู้ลงค่ะ แล้วก็บีบให้ละเอียดนะคะ เห็ดหูหนูค่ะ เห็ดหูหนูขาวนะคะ โปรตีนเกษตรค่ะ แครอทค่ะ เห็ดหอมที่เราผัดเอาไว้นะคะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชามหน่อยนะคะ เพราะว่าชามนี้ใหญ่ไม่พอค่ะ ก็จะคลุกไม่ได้นะคะ ให้เพื่อนๆหากระมังใหญ่ๆสำหรับคลุกค่ะ ซอสเห็ดหอมนะคะ น้ำตาลค่ะ ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว พริกไทย วุ้นเส้นใส่เลยนะ ใส่ส่วนของน้ำมันงานะคะ เมื่อเราคลุกส่วนผสมของเครื่องปรุงกับ ส่วนของทั้งหมดแล้วนะคะเราจะเริ่มใส่แป้งค่ะ อันนี้แป้งข้าวเจ้านะคะแป้งมันค่ะ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เราคลุกเครื่องหอยจ้อของเราเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปห่อหอยจ้อกันเลยค่ะเริ่มห่อหอยจ้อกันเลยค่ะ ใหญ่เล็กแล้วแต่ห่อเลยนะคะว่าต้องการหอยจ้อลูกขนาดไหน เราใส่ไส้นะคะแล้วก็ตลบอย่างนี้เลยค่ะความชื้นของตัวไส้นี้ก็จะทำให้ตัวแผ่นฟองเต้าหู้ของเรานิ่มนะคะ ก็ห่อลักษณะนี้ค่ะก็จะเป็นเชือกนี้นะคะเราจะผูกหัวท้ายก่อนนะคะ ก็ใช้เชือกผูกนะคะให้เป็นข้อๆค่ะ แล้วเราก็ขมวดปมหน่อย แล้วเดี๋ยวพอหอยจ้อเราสุกแล้วเราค่อยมาแกะเชือกออกค่ะ ก็ลักษณะนี้ ใหญ่เล็กแล้วแต่นะคะ เราผูกเป็นเงื่อนปิดไปเลยก็ได้นะคะเพราะเดี๋ยวเวลาเราทอดเนี่ยเราก็ต้องตัดเชือกออกก็ลักษณะนี้ หอยจ้อเราก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปนึ่งเราก็จะห่อให้หมดค่ะ พอขึ้นมาก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำจนหมดนะคะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ น้ำเดือดแล้วนะคะ เรานำลงนึ่งประมาณ 15 นาทีค่ะ ใช้ไฟระดับกลางๆค่ะ เรามาดูหอยจ้อเจของเราค่ะ สุกแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำขึ้นนะคะ แล้วเย็นตัวเราถึงจะนำมาทอดค่ะ หอยจ้อเจของเราก็เซ็ตตัวเราก็จะหั่นนำมาทอดนะคะ เพื่อนๆดูไส้ข้างในก็น่ารับประทานเลยค่ะ ก็หั่นเป็นชิ้นๆ แล้วเดี๋ยวน้ำมันเดือดเราจะทอดนะคะ เดี๋ยวเรามาลองน้ำมันดูค่ะ ได้ค่ะ ใช้ไฟระดับกลางๆ ค่อนไปทางอ่อนนะคะ ค่อยๆทอดค่ะ ฮ่อยจ้อเจของเราก็ทอดจนน่ารับประทานแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นไปเสิร์ฟเลยค่ะ อันนี้ ฮ่อยจ้อเจของเราก็เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ที่เขาเป็นสีดำก็คือเห็ดหูหนูดำอะค่ะ เพื่อนๆทดลองทำดูนะคะ ฮ่อยจ้อเจ อร่อยแบบง่ายๆค่ะ วัตถุดิบก็หาง่ายๆนะคะ ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรเยอะ แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเจี่ยค่ะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีค่ะ